สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะเงียบคุยน้อย โดยที่ออมเน้นว่ายังคุยกันอยู่ แต่มันแค่เงียบลงไปกว่าเดิม มันคุยน้อยลงไปกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าสถานะบล็อกปิดกั้นคือทำให้ไปแล้วนะคะ อันนี้คือจะยังคุยกันอยู่ แต่มันรู้สึกมันเงียบๆเนาะ มันคุยกันน้อยลงนะคะ อันนี้ย้ำเนาะนะคะ เพราะว่าออมจะทำคลิปแยกๆๆๆไปนะ ก็จะได้ดูเป็นส่วนๆนะคะ เอาล่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วนะคะ เป็นคลิปของคุณ เพราะว่าเป็นคลิปแบบ random แบบสุ่ม มันไม่ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานก็สลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นเพียงแค่ guideline แล้วกันนะ อ่ะ ก่อนอื่นมาเช็คก่อนค่ะ คลิปนี้ใช่ของคุณที่กดเข้ามาดูไหม นะคะ เราเช็คพลังงานหลักกันก่อน เงียบคุยน้อยธาตุไฟ ขอดูซิว่าคุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นอย่างไร พลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟ โอ้โห อย่าบอกนะว่าบล็อกปิดกั้นแอบมาดูอีกแล้ว <laughs> จะต้องมีบล็อกปิดกั้นแอบมาดูแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ยยังบล็อกเป็นสถานการณ์บล็อกปิดกั้นนะคะ โดดเด่นชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุมนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงดี เลือกไม่ได้ จะเอาทางไหนจะไปทางไหนจะเลือกใครนะคะ ใช้เซนส์อย่างหนักเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วไม่ก็บล็อกปิดกั้นไปเลยเรียบร้อยนะคะ Page of Pentacles นะโดดเด่นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ก็ได้นะ หรือไม่อย่างนั้นนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเพิ่งเริ่มอะเริ่มเริ่มต้นที่จะจริงจังกันนะคะ อาจจะเช่นก่อนหน้านี้เคยบล็อกปิดกั้นกันก็ได้อ่ะสมมุตินะถ้าเคยบล็อกปิดกั้นกัน แต่ก็เออก็ยังจับกันไว้หลวมๆยังยึดจับกันไว้ไม่ปล่อยกัน หรือ มีเรื่องเงินเรื่องทองข้องเกี่ยวกันผลประโยชน์ข้องเกี่ยวกันนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือแบบอาจจะกลับมา คบกันใหม่ตั้งหลักกันใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้แสดงว่า เอ่ออยู่ในระหว่างการเริ่มต้นที่จะจริงจังกันใช้คำนี้นะ เริ่มต้นที่จะจริงจังกันอ่าแต่ว่ามันยัง เลือกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันก่อนหน้านี้มันบล็อกปิดกั้นมันมีการปิดใจนะคะ Three of Wands นะคะแล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะรักทางไกลมีช่องว่างมีระยะห่าง หันหลังให้กัน นะคะ แต่อาจจะยังยึดจับกันไว้ก็ได้นี่ไง The Magician นะคะมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ อาจจะแบบ เล่นไมค์เกม เล่นเกมกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างการเรียนรู้อยู่เป็นนะรู้เขารู้เรานะคะ งัดเอากลเม็ดกลยุทธ์อะไรก็ตามมาใช้นะคะ หรือไม่งั้นความสัมพันธ์นี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยสมมตินะคะในบางเคสเป็นการเข้าหากันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ นะคะแต่ว่ามันก็เอ๊ะดูอะไรลึกลับซับซ้อนอ่ามีการวางแผนอะไรเงี้ย วางแผนเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ยังมีกันและกันในความสัมพันธ์วางแผนเพื่อให้ได้ยังข้องเกี่ยวกันเรื่องผลประโยชน์หรือว่าเฮ้ยมีการเอ่อมีการวางแผนมีการคิด นะคะเอ๊ะว่าว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์ยังยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นภาพรวมออมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องบางอย่างอ่ะอืมนะจากไพ่อะดูแล้วมันมันมีความข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องบางอย่าง ถ้าไม่ใช่การเงินการทองผลประโยชน์ก็เอ่อเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรก็ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้บอกว่าเอ้ยไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกันเลยก็แค่จีบจีบกันชอบชอบกันนั่นแปลว่าพวกคุณอะ มันมีพลังงานในเชิงรู้เขารู้เราเรียนรู้อยู่เป็นมีการเล่นเกมใช้ทริค ใช้ทริคอะไรกันก็ได้ไงนะคะ เนาะแต่โดดโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์รักทางไกลหรือว่ามีช่องว่างมีระยะห่างระหว่างกันนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานเพิ่มอีกสองใบนะคะขอดูขยายสักสองใบสิ นะคะ พลังงานขยายก็ชอบกันแหละอะ เนี่ยอาจจะมีความรับผิดชอบเรื่องลูก มีความหรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คือมีความต้องการ ระหว่างกันมากๆเลยหวั่นไหวชอบแล้วก็ต้องการกันนะคะต้องการที่จะ มีกันและกันอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะนี่คือสถานการณ์เงียบคุยน้อยของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ออมมองเห็นบางทีลักๆเลิกๆมามาหายหายด้วยซ้ำไปนะเนี่ยในบางเคสนะลักๆเลิกๆมามาหายหายอืม อ่ะตรงไหมถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยตรงอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยววันที่เจ็ดมีมิถุนายนนะคะเจ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าจะมีการจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรดำๆเทาๆมาเข้าตัวเราไม่มีทั้งนั้นนะคะเพราะว่าสายขาวจริงๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในนะคะแล้วก็ปั้นขึ้นรูปและจุดให้พวกเราเพราะฉะนั้น handmade แบบนี้สั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะเนื่องจากเป็นสายขาวก็เลยจะอ้างอิงอยู่กับบุญกรรมของเรา บุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคู่กรณีถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นการเสริมเป็นการหนุนนะคะก็ ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นสอบถามเพิ่มเติมหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเทียนอินคู่นะคะเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะเดี๋ยวจะจุดกันแล้วนะคะเจ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้านะ อ่ะทีนี้เรามาเช็คกันค่ะว่าสถานการณ์เงียบคุยน้อยธาตุไฟตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟตอนนี้เขาเป็นยังไง ตอนนี้เลยเขาเป็นยังไงคะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟตอนนี้เขาเป็นยังไง โอ้โห มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ King และ Queen of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ชาวกรกฎขึ้นมาด้วย มีไพ่ชาวเมถุนด้วยนะ เขาเป็นยังไงบ้าง อืม ตัวเขาเองเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างแบบ สมมุตินะคะ ถ้าเขา บ้างานอยู่เนี่ยนะคะ ออมก็มองเห็นว่าเขาคงพยายามอย่างมากนะ เรื่องการงานเพื่อให้ดีกว่าเดิม นะคะ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีใต้ดิน ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไรที่แบบอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาซิกแซกหน่อย อ่า นะคะ หรือว่า ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การ create ก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเดินทางโยกย้าย ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาว่าตัวเขาเองอาจจะกำลังอยู่ในระหว่างการโฟกัสการงาน การพัฒนาตัวเองนะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่านะคะ อยากให้เรื่องการงานหน้าที่ต่างๆนั้นมันดีกว่าเดิมนะคะ อยู่ในจุดของ The Tower ก็คืออาจจะอยู่ในจุดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตก็ได้เนาะ ช่วงชีวิตนี้กำลังอยู่ในจุดการเปลี่ยนแปลงเลยนะ อะไรอะไรมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะไปพยายามเรื่องการเรื่องงานเนี่ยให้มันดีกว่าเดิม บางคนเขาก็มี partner คู่หูหุ้นส่วนดิวกับเพื่อนร่วมงานพยายามจะทำให้มันดีนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีคนอื่น ถ้ากรณีคุณรู้นะคะ ถ้าเขามีคนอื่นนะคะ ถ้าที่ไม่ใช่คุณนะนะ ถ้ากรณีคุณรู้นะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าตัวเขาเองอาจจะอยู่ในระหว่างการแบบเฮ้ยดีลกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงการคบซ้อนก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ เอ่อ แอบคบคุยกัน อ่ะ หรือว่าสถานการณ์คือไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในบางเคสบางคู่บางกรณีเขากับอีกคนนึงนั้นนะเกิดเหตุการณ์แบบโป๊ะแตกกันเกิดขึ้นก็ได้นะ มีเหตุการณ์โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก เกิดเหตุปุบปับอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ไหม อ่า ที่ทำให้กลายเป็นเหมือนกับ ต้องดูแลนะคะ ต้อง take care ต้อง เอ่อ อยู่ในลักษณะของ รักเราสองสามคนนะคะ อยู่ในลักษณะของสถานการณ์ที่ ต้องมีการแบบ เยียวยาอะไรกันบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงไม่ชัดเจนไปไปมามานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาแบบ แบบหวั่นไหวชอบกันแต่แบบอืม ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะ อ่า เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แหละว่ามันมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ เอ่อ น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า หรือว่าเขาจำเป็นต้องดีลกับกับตรงนั้นนะ เพราะว่าเนี่ยเวลาทำงานมันต้องไปไปไหนไปด้วยกันอะเดินทางก็เดินทางด้วยกัน ทำงานก็ทำด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีทางเลือกอ่านะคะเขากับอีกคนนึงก็เหมือนกับเออพยายามที่จะแบบเฮ้ยเยียวยาสถานการณ์เพื่อให้มันยัง ไปต่อได้หรือให้มันดูแล้วมีอะไรที่มันดีขึ้น นะคะแล้วมันโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์ที่อิงกับเรื่องงานเรื่องการก็เป็นไปได้นะคะ เอ่ออีกนัยยะเนาะ เอ่อตัวเขาเองเนี่ยไปเจอ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าอุบัติเหตุอะไรก็ได้เนาะ นะคะเอ่อที่เขา เหมือนกับเป็นเรื่องรถก็ได้อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะนะคะต้องซ่อมรถต้องโอ้โหหาทางทำให้รถ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเยียวยาคู่กรณีหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงตอนนี้ชีวิตเขาน่าจะอยู่ในระหว่างการพยายามทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาให้ดีกว่าเดิม อยากจะมีอะไรที่มันดีกว่าเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุบัติเหตุหรือว่าเรื่องการเรื่องงานของเขา อ่านะคะโดยที่น่าจะโฟกัสการพัฒนาตัวเองเรื่องการเรื่องงานหรือว่าคู่หูหุ้นส่วนพอสมควรเลยนะคะหรือว่า ถ้าเขามีอีกคนนึงก็คือนั่นแหละพยายามแบบพยายามอยู่อะเออนะ อืม นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยว่าแล้วเงียบคุยน้อยธาตุไฟนะ แล้วตอนนี้เลยเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนี่ย ตอนนี้เลยสถานการณ์เงียบคุยน้อยธาตุไฟเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่วันเสาร์นะคะมีไพ่ชาวกันนะคะ เขารู้สึกยังไง โอ้โห อ๋อว่างานนี้เขาเขาเขารู้สึกว่าเขาต้องต้องปลีกวิเวกไปก่อนน่ะนะ อืมแต่เขายังรู้สึกได้ถึงพลังงานของคุณนะคะเช่นคุณงามความดีของคุณ เรื่องการเงินการทองที่ต้องข้องเกี่ยวกันการลงทุนที่ต้องข้องเกี่ยวกันการทำงาน ที่โคกัน นะคะรักทางไกลที่คบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ออมมีความรู้สึกว่าเขายังรับรู้ได้ถึงพลังงานของคุณ นะคะรับรู้ผ่านความรู้สึกนะคะรับรู้ผ่านการที่พวกคุณต้องโคกันต้องดีลกันนะคะหรือว่ามองเห็นผ่านโซเชียลก็ได้ นะคะแสดงว่าเขาก็ยังสัมผัสถึงพลังงานของคุณได้นั่นแหละช่วงที่เงียบแต่ว่าดูทรงเหมือนเขาต้อง ต้องอยู่เงียบๆของเขาก่อนอ่ะเขาต้องโฟกัสก่อนเออเขารู้สึกว่าเขาต้องโฟกัสอะไรบางอย่างก่อนนะคะ แล้วก็ดูทรงเหมือน ก็อยากจะไปไปมาๆกับคุณอยู่นะหรือว่ายังอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไม่สวยก็ได้นะเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าชีวิตเขา The Tower เนี่ยคือเขาปังปุริเย่ปังปินาศจากคุณไปก็ได้นะ นะคะก็เลยทำให้มันมีสิบดาบตรงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันแย่แล้วนะคะ มันเละเทะ หรือว่ามันจบไม่สวยเลย หรือว่าเขารู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ไปต่อยากจังเลยนะคะ มันมีความคิดในเชิงลบ ความรู้สึกในเชิงลบเกิดขึ้นกับเขา นะคะ เพราะนั้นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากจะทำที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาอะเขายังไม่กล้านะคะ ยังไม่กล้าที่จะ take action ยังไม่กล้าที่จะทำอะไร นะคะ ได้แค่เออรู้สึกถึงคุณได้พลังงานยังป้วนเปี้ยน นะคะ อาจจะแอบอยากรู้เรื่องคุณมาส่องมองผ่านโซเชียลหรือว่า ยังต้องเหมือนกับโฟกัสเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกับคุณก็ได้ แต่ก็คงจะขยันแค่เรื่องราวที่ข้องเกี่ยวกันนั้น โดยที่ยังไม่กล้านะคะ ความรู้สึกเขาคือยังไม่ค่อยกล้าที่จะแบบ มา take action มาทำอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามัน มันจบไม่สวยมันแย่แล้วมันไปต่อยากมันอะไรอย่างเงี้ย หรือเขามีปัญหาสุขภาพนะคะ ที่แย่ต้องโฟกัสสุขภาพตัวเอง หรือว่า เป็นชีวิตของเขาที่แบบสิบดาบอะเออชีวิตที่เขาแบบ ขอปลีกวิเวกก่อนเถอะเออขอขออยู่คนเดียวเงียบๆก่อนเถอะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะแต่ Knight of Wands ว่าเขาน่าจะรู้สึกในเชิงยัง ความรู้สึกมันยังมันยังอยากไปไปมาๆกับคุณนะยังเหมือนอยาก take action อะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะคะ อืม แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะเขาจะทำยังไง มีไพ่ชาวกุมภ์นะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงกับคุณ ก็รอจังหวะออมว่า เนี่ยเขายังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดหรอกค่ะ มีไพ่ชาวมังกรนะคะ มังกรกุมภ์เพิ่มเข้ามา เขายังตัดไม่ได้ยังขายไม่ขาด นะคะ แล้ว เขามองว่าคุณเป็น safe zone ที่เขาสบายใจ หรือว่าคุณเป็นความมั่นคงทางใจ หรือว่าธุรกิจที่ทำด้วยกัน สิ่งที่มีร่วมกันอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าไม่ใช่ความมั่นคงทางใจเป็น safe zone ความสบายใจให้กันและกันคือเป็นเรื่องของแบบ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นธุรกิจกิจการอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่บอกลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเขาก็รู้สึกว่าคุณ มันมันเป็นความ สบายใจอะเออมันเป็นความสบายใจเป็น safe zone เอ่อเป็นความอบอุ่นมั่นคงปลอดภัย เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะคิดหาวิธีที่จะเออทำยังไงดีให้พวกเราสมมุติว่ายังเป็นเพื่อนกันได้ก็ได้ไงในบางเคสพวกคุณดีลกันเป็น friend zone เป็นเพื่อนนะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้ไงนะคะแต่ถ้าเป็นคนรักเก่าที่ไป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 มามา on on off off ป้วนเปี้ยนวนเวียนเขาก็คงจะกำลัง หาวิธีก่อนว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาได้โดยที่เขาอาจจะรอจังหวะรอดูสถานการณ์อยู่ นะคะ ในบางเคส Devil เนี่ยถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณนะ คือในบางเคสอาจจะเป็นเรื่อง สิบแปด บวกก็ได้นะคะ เออเขาอาจจะรอที่พวกเราจะได้กลับมา เจอกันมาปะกันอ่าหรือว่ามามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันอีก ในบางเคสถ้าเป็นเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขายังไม่ได้มี สิบแปด บวกกัน แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะ สิบแปด บวกกับคุณไหมอะไรเงี้ย นั่นมันแปลว่า เขายังตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะ อาจจะเป็นภาวะกรรมที่ยังมีร่วมกันนะคะ ยังตัดไม่ได้ยังไขไม่ขาด ก็เลยเออขอรอดู สถานการณ์ก่อนซิว่าเราจะได้กลับมา หากันอีกหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าคุณยังเป็นความอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยเป็นความสบายใจ แต่ว่าในยะหนึ่งเขาค่อนข้างรักอิสระนะ รักอิสระ เอาการเงินผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง หรือเอาเรื่องงานมาเป็นที่ตั้งไหมอะไรอย่างเงี้ย โปรเจกต์เยอะแยะไปหมดนะคะ อืม เนาะ การแสดงออก เออหรือหรือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณน่ะ มันก็เลยออกแนวเป็นการรอดูไปก่อนว่าจะกลับมา หากันหรือเปล่ายังไงดีนะคะ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้ห่างอะไรกันมากมาย แค่เงียบคุยน้อยแต่ยังปฏิสัมพันธ์กันปกติ แต่แค่รู้สึกว่ามันเงียบลง มันคุยน้อยลง ออมมองว่าเขาน่าจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แบบเพื่อน หาทางทำยังไงก็ได้ให้ยังให้ยังต้องให้ให้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อ่ะ อืมนะ ให้ยังเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ ไม่ให้เสียคุณไปให้คุณอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ มีไพ่ชาวเมษทิศทางแนวโน้ม อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความรักมากนักเนาะ นะคะ มีคนไม่พร้อมเรื่องความรักความสัมพันธ์ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยากอยากหรือว่ายังยังเลือกไม่ได้ยังยังยังไม่ได้อยากสนใจเรื่องความรักแบบนี้ก็ได้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะนะคะ ทิศทางแนวโน้มก็เลยออกแนวแบบดูทรงยังมีอีโก้ อัตตาตัวตนซึ่งกันและกันหรือว่ายังมีกำแพงต่อกัน นะคะ ยังมีการคาดโทษประเมินหรือจับผิดหรือจุกจิกอะไรบางอย่างอยู่ โดยที่ดูมันมีความตึงๆกันอยู่อ่ะ มันยังมีความตึงๆ มันยังดูไม่ smooth มันยังไม่ flow นะคะ มันยังไม่ปลอดโปร่งเท่าไหร่นะ เอาก็เลยไม่มั่นใจว่าเพราะภาพลักษณ์ในหน้าที่การงานไหมนะเพราะกำแพงที่สร้างขึ้นนะคะหรือเพราะความเป็นแฟนเก่าที่แบบมันเฉยๆไปแล้วอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง เออ อะไรอย่างเงี้ย หรือมันไกลกันมากๆเลยระยะทางไกลกันอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เอามองว่าความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไป ตาม process นะถ้าพวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างนั้นแหละ เป็นไปอย่างนั้นแหละ โดยที่จะมีความมึนๆตึงๆกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูทรงไม่ได้ มันไม่ได้สนใจเรื่องความรักไม่ใช่ความรักสักเท่าไหร่อ่ะ นะคะ โดยที่น่าจะเอาเวลาไปสนใจความสุขส่วนตัวใช้คำนี้เนาะเก้าถ้วยนะคะ อาจจะแค่พึงพอใจที่มีกันและกันอยู่แต่ออกแนว แบบสนใจความสุขของใครของมันมากกว่าแบบนี้ก็ได้ไง นะอืมนะคะ อันนี้คือทิศทางแนวโน้มนะคะ อ่ะเงียบคุยน้อยเรามาดูข้อความจากเขาหน่อยเนาะ เงียบคุยน้อยธาตุไฟแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้ว อ่า ถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วนะ เพราะว่าเนี่ย มัน มันสิบดาบไง เออ มันจบไม่สวย มันไปต่อยาก มันย่ำแย่ เขาต้องเยียวยาตัวเองละ แต่ก็ยังรอดูสถานการณ์อยู่นะ เขาบอกว่าเราต่างก็รู้ดีว่าเขาอาจจะไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับคุณ ไม่ใช่คนที่ควรจะไปต่อกับคุณก็ได้นะคะ เขาบอกเขากลัวการติดต่อคุณด้วย อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาขยายเนาะ เขากลัวการติดต่อคุณ เขาบอกว่าแต่ว่าคุณสนิทกับเขาที่สุดนะ เข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนเลยนะคะ เขาบอกชีวิตของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นหรืออย่างที่เห็นเนี่ย อย่างที่บอกไงเขากำลังอยู่ในช่วงโหชีวิตหนักหนาหรือเปล่า สุขภาพปัญหาอะไรชีวิตเขานะคะ ใต้สำรับเขาบอกเขารู้ดีค่ะว่าเขาทำให้อะไรอะไรมันยุ่งเหยิงไปหมดเลย อ่า เหมือนอาจจะรู้ตัว รู้ตัวบางอย่างว่า เอ๊ะ เขาก็ทำให้อะไรอะไรมัน มันซับซ้อนมันยุ่งเหยิงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายตรงนี้หน่อยว่าทำไมเขากลัวการติดต่อคุณ ทำไมเขากลัวการติดต่อชาวธาตุไฟ เพราะความนิ่งความการสงวนท่าที นะคะ เพราะการนิ่งการสงวนท่าทีทำให้ไม่ ไม่อยากคุยเยอะ ไม่อยากติดต่อมา เพราะเขาเสียความรู้สึกกับคุณอยู่เลยไม่กล้าติดต่อมา หรือว่า เขารู้สึกว่าทำอะไรผิดพลาดไปก็ได้ พลาดไปแล้วเลยไม่อยากติดต่อนะคะ เนี่ย มันเหมือนกับพวกคุณจืดชืดเย็นชาหมางเมินอะไรกันหรือเปล่า พวกเราจบกันไปแล้ว แล้วจะติดต่อทำไมอีกนี่ไง มีการบล็อกปิดกั้นก็ได้ในบางเคสบางกรณีนะคะ บล็อกปิดกั้นหรือเขาคิดเยอะ ข้อจำกัดเยอะก็เลยแบบกลัวๆกล้าๆไม่กล้าติดต่อมา แต่ว่าต้องมีเรื่องที่เขาเสียความรู้สึกกับคุณหรือเสียดายคุณแน่ๆเลย นะ เออ มันมีการแบบ มันมีการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันเกิดขึ้นนะ The Death อะนะ เนี่ยจำเป็นต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องต้องใช้เหตุใช้ผล นะคะ อืม กลัวการติดต่อมา เพราะว่าถ้าเขาจะติดต่อมาหาคุณน่ะ ผลต้องเป็นบวก แล้วเขาอาจจะไม่มั่นใจก็ได้ไงว่าผลจะบวกไหม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกในแง่อะไรก็ตาม เขาอยากให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นในแง่บวก ถ้าเขาจะติดต่อคุณ นะคะ อาจจะยังหวังเรื่องการคืนดีก็ได้ การตกลงกันได้ การดีลกันได้ การยอมรับในกันและกันก็ได้นะคะ การที่จะ say yes ตามเหตุตามผลอะไรบางอย่าง ในเวของเขาก็ได้เช่นกัน เออ นะคะ อ่ะ เอาละทีนี้ก็ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักติดต่อเข้ามาได้เลย เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วนะคะ และยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ